โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม DECIET สอง นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นภาคต่อจากภาคหนึ่งหรือเปล่า แต่ว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยกว่าภาคหนึ่งมากเลยทีเดียวนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นแบบว่าสุ่มนะครับผม มันมีระบบห้องอยู่นะครับ ก็ เย้เฟรนด์ด้วยวะ โยโอ อ๋อ โอ้
Let's go.
Ready, ready, ready.
Let's go bro.
Bro.
Yeah, let's go bro.
Allô?
Oh, what the fuck?
Пошел нахуй, блядь, собака, блядь, хот-дог, съебался сюда.
English, English, speak English.
Allô?
Пососи мой хуй, блядь.
What the fuck? I said speak English, suka bitch.
Fuck you, nigga.
You are innocent.
Holy shit, no fucking innocent. Oh.
Welcome to Bergen, where the future collides with the present. With our proprietary technology and genetic cartography, we have the power to change how we
ร้อยเปอร์เซ็นต์อีเลเชลเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
Please enter passcode. Please enter decontamination ready. Decontamination ready.
นี่แต่ตอนกูอยู่ใน อุ้ยกุญแจ โอ้ย กูจะชนะแล้ว โอ้ยแม่ เอากูเลยเหรอ กูมีกุญแจเฮียปกป้องกู ปกป้องกู โอ้ย shit โอ้โห กูรอด ไอ้ควายเฮียแม่งเปิดประตูแบบจมประตูไปเลย เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ไว้ครั้งหน้าจะหาเพื่อนมาให้ครบถึงเก้าคนเลยนะ เพื่อที่จะมาเล่นครั้งหนึ่งนะนะ ไว้รวบรวมคนมาแล้วผมจะมาอัดคลิปทำคลิปใหม่ ผมว่าน่าจะสนุกขึ้นมากกว่านี้ เพราะฝรั่งมันไม่คุยอะไรกันเลยอ่ะ แล้วก็หาห้องที่จะค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขออภัยในความน่าเบื่อครับ เพราะผมก็ไม่คิดว่าแมปมันจะน่าเบื่อขนาดนี้เหมือนกันเล่นจนเวลเจ็ดแล้วนะ ก็ไปศึกษาไปอะไรมามั่งแต่พอเล่นรู้เรื่องแม่งไม่แม่งก็ไม่สนุกเลย เพราะว่าฝรั่งมันไม่คุยกันเลยนะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายจ้า